นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เรื่องราวของเด็กผู้ชายที่ชอบโกหกจนทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน
เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวัน เขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้เนินเขา และนั่งเฝ้ารอจนกว่าแกะจะกินหญ้าเสร็จ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน เพื่อคอยปกป้องฝูงแกะให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า
เฮ้ยเบื่อจังเลย ต้องคอยมานั่งเฝ้าเจ้าฝูงแกะแบบนี้ทุกวันเลย ไม่มีอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นให้ทำบ้างเลยอ่ะโอ้ยเบื่อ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  อืม ตื่นเต้นเหรอ <laughs> อ๋อเด็กหัวดีอย่างเราอ่ะ นึกออกแล้ว
ทันใดนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็วิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังว่า
ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยที หมาป่ามันมากินแกะของฉัน
เมื่อชาวบ้านได้ยิน ต่างก็ตกใจ รีบคว้าของใกล้มือ ทั้งจอบ ไม้ เสียม แล้ววิ่งตามเจ้าเด็กเลี้ยงแกะไปที่เนินเขา
เอาเร็วๆ พวกเราไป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 ช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อย หยิบอาวุธกันไปด้วยนะ คนละไม้คนละมือเร็วๆเข้า
ไปไปฉันไปช่วยด้วย เอาตะหลิวกระทะมาเลยนะ จะไล่ให้ตะเลิดเลย เมื่อชาวบ้านตามไปถึง ก็ไม่พบหมาป่าสักตัว แต่กลับเห็นฝูงแกะกำลังกินหญ้ากันอย่างสบายใจ โอ้ยไหน วิ่งมาจนเหนื่อยเลย ไหน เจ้าหมาป่าอยู่ไหนเนี่ย
นั่นนะเซ ไหนล่ะเจ้าหมาป่าล่ะฮะ
<laughs> โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยฉันน่ะขำจนท้องแข็งไปหมดแล้ว <laughs> พวกท่านน่ะมาช้าเองหมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก ทุกคนต่างโมโหที่โดนหลอก และต้องเสียเวลาทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ อืม เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนะ พวกฉันก็รีบมาเพื่อจะช่วย แต่เอ็งทำแบบนี้เนี่ยนะ จำไว้เลยฉันจะไม่ช่วยเหลือแกอีกเลย
แย่จริงๆ เสียเวลาทำมาหากินหมดเลยเฮ้ยไปไปไปพวกเรา
ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จครั้งหนึ่งแล้วก็ยังหลอกชาวบ้านเช่นเดิมอีกครั้ง
<laughs> โอ้ยสนุกจังเลย <laughs> สนุกจังเลย <laughs> เจ้าพวกชาวบ้านนี่มันโง่จริงๆเลยนะ แค่วิ่งหน้าตาตื่นก็เชื่อแล้วอ่ะ
แล้ววันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง ได้ออกมาหาเหยื่อ ไล่จับแกะกินเป็นอาหารจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งหน้าซีด พร้อมตะโกนเสียงดังเข้าไปในหมู่บ้านว่า
ช่วยด้วย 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 หมาป่ามากินแกะ หมาป่ามากินแกะของฉัน ช่วยด้วย พี่พี่ป้าป้านะนะ ช่วยฉันที ช่วยฉันที
เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแห้ง แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดสนใจเลย เพราะคิดว่าคงโดนหลอกอีกตามเคย จนในที่สุดหมาป่าก็ไล่กินแกะทั้งฝูงจนหมด เด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ
<laughs> ไม่น่าเลย ฉันไม่ควรเล่นโกหกชาวบ้านเลย <laughs> พอฉันพูดจริงก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยสักคนเดียว <laughs> เจ้าแกะของฉันตายหมดแล้ว <laughs> ฉันขอโทษนะ <laughs>
กว่าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้ว เขาเสียฝูงแกะไปทั้งฝูง และไม่มีใครเชื่อในคำพูดของเขาอีกเลย เพราะการโกหกนั่นเอง
การบ้านวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อที่ สี่ และสามารถศึกษาเนื้อหาได้จากหนังสือวรรณคดีหน้า สิบสอง ถึงหน้า สิบหก ค่ะ